สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็นนี่ channel เนาะมื้อนี้นี่กะสีไปหยิบเสื้อเนาะหยิบสุดที่ FC ซื้อให้เนาะสินนี่หยิบแล้วแล้วยังแต่เสื้อเนาะเฮากะสิไปหยิบอยู่บ้านตาแลเนาะทุกคนไปเบิ่งดูว่าไปติดตามไปพร้อมๆกันเลย เด้ทุกคนเฮากำลังสิไปเนาะสิไปกับมาดามพอลลี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
มาดามพอลลี่ก็งามงามนะทุกคน
ใจเด้อ
มาดามพอลลี่เนาะซักคิ้วอยู่ไสเนาะคิ้วคืองามแท้
พักที่อยู่สบาย
เด้ทางไปนะทุกคนมันก็สีเปื้อนเนาะทางบ้านเฮา ยามฝนมันก็สีเปื้อนแบบนี้แหละเนาะ
ทางกลางหรือเปล่า
กลางรถ
โอ้ยมันคนอกมันว่า
นี่เป็นเพื่อเด้อ เด้ บรรยากาศทางไปนะทุกคนบ้านเฮาก็สิเป็นทางดีแล้วค่ะเป็นทางใหญ่ถ้าทางเข้าบ้านนะมันสีเปื้อนนะทุกคน เด้นี่สิเอาไปตัดเนาะ สิเป็นแพรนี่กับแพรของเอื้อยแก้วเห็ดนั่นแหละ FC อุดหนุนเอื้อยแก้วเนาะ เขาเจ้าห้องสีขี่งานนะทุกคนสีนี้แล้วก็ตัวนี้ไปยิบสูตรก่อนเนาะสีกลมนะทุกคนสีกลมแหละแขนมันสีขับเนาะนี่ก็สิเอาไปแปลงอีกเนาะ บรรยากาศทางไปนะทุกคนยามนี้เขาเขียวเนาะเขาก็สีเขียวงามนี่สิเป็นเขาหวานเนาะมันยังบ่ใหญ่ปานใด หากะหวานแล้วเนาะมาดาม
น้ำฝนก็ตกห้าม
แม่นเขาก็สีเขียวเนาะ มื้อนี้อากาศก็สีดีนะทุกคน
คือฝนอยากตก
ครึมๆคือฝนอยากตก ช่วงนี้นะเนาะทุกคน6 โมงแล้วมันก็ยังบ่ได้มืดเนาะ ถ้าแต่เก่าเนาะ5 โมงก็มืดแล้วเนาะมาดาม
แม่
ช่วงนี้น่ะมันนานค่ำเนาะ สั้นน่ะซ้ำนี่ค่ำแล้ว บรรยากาศ ดีๆบ้านนอกบ้านนาเนาะธรรมชาติ มาอยู่บ้านนอกนะสบายเนาะบ่ได้มีโควิดเนาะมาดามไปไสก็ได้ถ้าอยู่ไทยนะ FC ว่าไปไสก็บ่ได้เพราะว่ามันโควิดเนาะ อยู่ลาวเฮานะ ไปไสมาไสก็พอได้อยู่เนาะยังบ่เข้มปานใด
สาวส่งเลยอีบัดนี้
เดี๋ยวทุกคนห่วยอันนี้เนาะ ห่วยยามฝนตกหลายเนาะเขาเจ้าก็มาตึกสะดุ้งเนาะทุกคน ห่วยกุดจอกเนาะหรือว่าห่วยกะลาง ข้ามมาพังพี่แล้วเนาะมันก็สิเป็น เขตบ้านตะแลวน้อยเนาะ เนาะมาดาม
แต่แล้วน้อยแต่
แม่นเด้
อ้าต้นหา
มาดามก็สิงามงามนะทุกคน นี่
เปล่า
มาดามขับรถ หุ่นห้อยนางก็บ่ได้ธรรมดานะพี่น้อง <laughs> เด้
เดี๋ยวโกโก้
เขาว่านะทุกคนบ้านนี่เนาะบ้านเจ้านี่ก็มีแต่น้ำท่วมทุกปีเนาะเขาเจ้าก็นิยมเฮ็ดนาหว่านแล้วบ่ได้เฮ็ดนาดำแล้วเนาะเพราะว่าถ้าดำไปก็ น้ำท่วมเนาะทุกคนหว่านไปแล้วใครแหน่ ท่วมก็บ่เสียดายปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาหว่านเนาะบ่ได้หลายขั้นตอนคือดำเนาะมาดามนี่ก็เฮ็ดนาหว่านเนาะทุกคน นี่ก็เฮ็ดนาก็ หว่านเนาะมีแต่หว่านเนาะเพราะว่านาแห้งน้ำท่วมเนาะนาสองทงก็น้ำท่วมเบิดเลยทงหนึ่งก็บ่ท่วมก็ หว่านเอาคือกัน นี่เฮาก็สิแวะเข้ามาทางนี้เนาะ บ้านตาแลวน้อยเนาะทุกคนสิแวะเข้ามาทางนี้ ไปหยิบเสื้อเขาเจ้ากำลังดำใหม่เนาะ
นี่
ดำใหม่มันก็เลยยังบ่ได้เขียวเนาะ ถ้าดำแบบโดนๆไปแล้วมันติดเนาะทุกคนมันติดแล้วมันก็สิงาม ทางพี่น้ำบ่ได้ท่วมบ่ได้น้ำบ่ฮอดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านตาแลวน้อยเนาะเข้าไปในเลยก็เขาเจ้าสิฮ้องบ้านตาแลวน้อยดงกระตึบเนาะ นี่สิเป็นบ้านตาแลวน้อยนะทุกคนเด้ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดเฮือนที่หยิบเสื้อแล้วเนาะ เด้โอ้ย เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิขายเครื่องนำเนาะสิมาแทกเนาะแล้วเขาก็สิมาแปลงเสื้อใหม่ดิเสื้อที่เราตัดเนาะเราตัดบ่ได้แพงนะทุกคนตัวหนึ่ง80,000ก็สิเป็นอยู่200ปลายกว่าบาทเนาะ
เราจะว่าอันนี้มีหาเด้อเงินแนวละเส้น <laughs> เงินแนวละเส้นเลย
แท้เลยแบบนี้
กระแทะอันที่มันคับแล้วกระแทะเมื่อ
แท้มือซะ
เออแทะ
แทกใหม่นะทุกคนเพราะว่าน้ำหนักมันขึ้นแล้วมันบ่คือเก่า3 เมตรเนาะก็สิพอเสือตัวหนึ่ง
ทำให้นะ
3 เมตร แทกเบิ่งดู ค่อยแล้วตัดมาเอง ตามเขาพับนั่นแหละ
ได้อยู่
เขามันยิบนำเลยเลยอยู่บ่เคย
ยิบเลยเลย
วันนี้ยิบแล้วค่อยก็มาเอาไว้อยู่เด้อเพราะค่อยอยู่บ้านนี่
อ่ะไม่ได้เห็นบ่
จบละเด้
จบแล้ว 3 เมตรเต็ม ขายนี่เขาเล่น พันขาย
ขายนะ เม็ดหนึ่ง18,000ค่ะ ไม่ได้แพงนะแม่18,000
เอาแล้วสีนี่นะมีชูได้ตัดเอามาก็จะป้าไว้เถอะ เขามีมากนี่คือสีตัวนี้สีตัวนี้นะเอามาตอนนั้นเบิดเลย
เออ เจ้ากระเจ้าเขาอีกเลย
18
มันเอาลายเราก็ไล่ราคาส่งเธอ
แค่นั้นเป็นแค่นี้เอาบริแค่นี้
แขนสำนี้เลยแขนสำเก้า
เอาแขนทำเก้า
แขนสำนี้แหละเนาะมาดาม
อืม
เราก็สิบ่ได้เอาแขนยาวเนาะทุกคนถ้าแขนสั้นก็บ่เอา
ทุกคน เขาเอาซ้ำเหลือ เขาพูดซ้ำ
ได้พอดีดู
ผ่านผู้ชม
เอาซ้ำเลือสับปกตินะ มันคือนะ
จะอย่าเอาลงลุ่มไล่
เอาซ้ำพอดี
แล้วแต่ผู้มักเนาะเอาแต่ผู้มักเลิกกันเลิกอะไรเนี่ย
ซ้ำนี้บ่ ซ้ำนี้นะ
18นี่นะพอไปมันตกมีเลิกดอก
18มีสูงนะ
ยับลงอีกนิดนึงนะ
พออันนี้17มันสูงนะคะ
ก็พอดี ก็ประมาณ18
แปด
ตั้งนะเจ้าซื้อเราเลยค่ะ
1,100เอากายเซอร์นี่บอก51
จ่ายหน่อยหนึ่งไป
น้อยหนึ่งเซนหนึ่ง เอาแต่อันต้นแขนเนาะครับนะ
เออ แขนใหญ่นะทุกคน30
รีดกาวเรียบร้อย
เออ
เอาตามแบบมัน
คนตอนนี้เฮากะแล้วแหละเนาะเฮากะได้เมื่อแล้วแหละกะแบบ หยิบเสื้อตัวก่อนเนาะแบบมันคับเนาะคับแขนนี่ก็ไปแป้งเราก็บ่ได้เอาเงินนะทุกคนแป้งฟรีเนาะ ตาเสื้อกะตัวหนึ่ง80,000เนาะก็สิเป็นอยู่200ปลายกว่าบาทเนาะทุกคน ตอนนี้นี่กะได้มาฮอดเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่กะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายสบายดีเจ้า